จะต้องเคลื่อนตา ตาซ้าย ซ้ายดูซ้ายดูขวาดูซ้ายดูขวาดูซ้ายดูขวาซ้ายขวาคือหนึ่ง ยี่สิบเอ็ดครั้งโอเค ค่ะ ดึงพลังงานมา ดึงพลังงานดึงพลังงานมา แล้วตบหนึ่งสองสาม เอาใหม่ รู้สึกร้อนและดึงพลังงานมา หนึ่ง สอง สาม เอาไว้ที่ที่ปอด ยิ้มยิ้มยิ้มสำคัญมากยิ้ม นึกภาพปอดนะฮะ ซ้ายและขวาลำไส้ใหญ่ ยิ้ม ดูดูที่ซ้ายปอดซ้าย หายใจเข้าหายใจออกปอดขวาหนึ่ง ซ้าย ขวาสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยกมือขึ้น หายใจเข้า ยกมือขึ้น แขนหงายขึ้น ใกล้ใกล้กันนะฮะ แล้วก็เราจะทำเสียง เสียงปอด ปล่อยวาง ให้มี ให้โศกเศร้า ไม่สบายความเจ็บปวดในปอดและลำไส้ให้มันลงไปลงไปที่พื้นพระแม่ธรณีให้ลง ที่พ่อแม่ธรณี เสียงเดียวนะฮะเสียงเดียวยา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 ว หายใจเข้า เอาฝ่ามือ แตะที่เข่าฝ่ามือแตะที่เข่าทั้งสองข้าง หายใจเข้าหายใจออก ปล่อยวาง ให้ความหนึ่งปล่อยวาง ให้ อภัย ลืมซะ ปล่อยวาง อภัยลืม ให้ปล่อยวางหายใจเข้าหายใจออกปล่อยวางลงไปที่ พระแม่ธรณี ความโศกความเศร้า และเชื่อว่าพระแม่ธรณีสามารถที่จะแปรผัน ความโศกความเศร้าความเจ็บความปวดของเรา ให้เปลี่ยนเป็นพลังงานที่ดี ให้เปลี่ยนเป็นพลังงานที่ดีเรายิ่งปล่อยวาง เรายิ่ง ผ่อนคลาย เรายิ่งปล่อยวางเรายิ่งลืมเรายิ่งให้อภัยเรายิ่ง จะต้องต้องปล่อยวางให้หมดนะฮะถ้าไม่ปล่อยวางนี่เราก็เหมือนว่าน้ำแก้วหนึ่งสกปรกมาก เราไม่สามารถจะเติมน้ำ เข้าไปอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเราเอาน้ำเททิ้ง แล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วก็ว่าง แก้วที่ว่างเป็นแก้วที่ทำไม ใช้ได้ที่สุด แก้วที่สะอาดและว่างเป็นแก้วที่ใช้ได้มากที่สุดใช่ไหมฮะ ถ้าแก้วที่สกปรกแล้วเต็มไปแล้วเราใช้อะไรไม่ได้ ปล่อยวางปล่อยว่าง ปล่อยจิตสบายลง ให้ลงไปใน ในพระแม่ธรณี ให้อภัย ปล่อยวาง ลืม ลืมเสียเถอะนะลืม ให้ลืมเป็นสิ่งที่เราต้องเราต้องฝึกทุกวัน ปล่อยวางอภัยลืม ความโศกความเศร้า ความเจ็บความปวดให้ปล่อยวาง เมื่อเราปล่อยวางเต็มที่ เราจะรู้สึกว่าฝ่าตีนเราเนี่ย ถ้าเราปล่อยวางหมดปั๊บฝ่าตีนเรานี่จะมีอะไรขึ้นมา แล้วว่า พระแม่ธรณีจะให้พลังงานรักษาเรา จะให้โชคลาภเงินทองมานะฮะ เงินทองโชคลาภ พลังงานอายุยืน พระแม่ธรณีจะให้ แต่ถ้าเราไม่ปล่อยวางแล้วไม่ว่างจิตไม่ว่าง แล้วเราไม่ปล่อยวางไม่ลืมไม่อภัยเราก็จะยึดอยู่ตลอด เราก็จะไม่สามารถรับได้เลย นะฮะ หายใจเข้าหายใจออกปล่อยวางหายใจเข้าหายใจออกปล่อยวาง หายใจเข้า ยกมือ ที่ปอด ยิ้มไปที่ปอดใหม่ ดูซ้ายดูขวา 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 ยี่สิบเอ็ดครั้ง ถ้าเรามีความรู้สึกว่า ความ โศกเศร้า เสียใจ ที่ว่าล้อมเราตลอดเวลา เราเห็นของที่เรารักเราก็รู้สึกโศกเศร้าเราเห็น เสียงที่คล้ายกันหรือภาพที่คล้าย เราก็จะมีความโศกเศร้า เราก็ ดูเราเชื่อมั่นว่าเราดูซ้ายดูขวา ถ้าเรามีความโศกเศร้าเราก็ลบทิ้งซะ เชื่อว่าการดูซ้ายขวานี่เขาเขาได้พิสูจน์มาแล้วว่าคนที่เวลามีอารมณ์เวลานอนนี่ตานี่จะหมุนซ้ายหมุนขวา มันจะเป็นการ processing คือจะเป็นการทำให้ ลบคือตัวเราเองลบได้ แต่ถ้าเรารู้แล้วว่าเราทำได้แต่บางทีเราเราไม่รู้ว่ามันลบ ทุกวันถ้าไม่เอาสมองเรานี่จำไม่ได้ละเพราะมันเยอะไป ฮะเราหลับในตานี่จะหมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมาเนี่ยมันจะลบ อันนี้ซึ่งเขาพิสูจน์มาแล้วนะฮะ ยิ้ม ซ้ายขวายิ้ม เอาละ เอาละหายใจเข้ามือยกขึ้น ดูแงนแงนดูขึ้น แล้วก็เสียง ยาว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  แล้วก็หายใจ ฝ่ามือกลับมาหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออก เอาฝ่ามือ ที่เข่า หายใจเข้า หายใจออกปล่อยวาง ปล่อยวาง ปล่อยวาง ผ่อนคลายปล่อยวางลืมให้อภัย ให้ลงไปที่ดินให้ลงไปที่พื้นดิน เมื่อเราว่างเมื่อไหร่ สีทองจะขึ้นมาสำคัญมากสีทองสีทองจะมา เรารู้สึกสีทองจะจากพื้นดินนี่มา เหลืองทองอลามถ้าเราเห็นทองและเหลืองทอง เราจะโชคลาภเราจะมา เราฝึกจนที่ว่าเราปล่อยวางทุกอย่าง แล้วเราเจอเรารู้สึกว่าเหลืองทองจะขึ้นมาละเหลืองทองจะขึ้นมา นั่นอะ พลังงานรักษา พลังงานโชคลาภ และพลังงานที่อายุยืนจะให้เรา นะ ตอนนี้เราจะ ขึ้นมาดูที่สมอง ดูที่สมอง ดูซ้าย ดูขวา ดูซ้าย ดูขวา เราจะมองขึ้นไปสมองเพราะว่านี่สมองนี่จะเก็บอีกข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่ง ปอดนี่จะเก็บ ข้อมูลใหญ่เกี่ยวกับพวกโศกเศร้าต่างๆจะเก็บอยู่ใน ในตับในในปอด สมองนี่จะเป็น flash memory ก็คือว่าเป็นเป็นความจำที่มันอยู่ในสมอง เมื่อเราเห็นปุ๊บ ที่ที่ความจำในสมองนี่จะจะกระตุกก็จะเปิดเปิดมามันก็จะมาเอาข้อมูลจากในปอดขึ้นมาเราก็จะเข้าไปในโศกเศร้าเสียใจ ต่างๆขึ้นมา เพราะนั้นถ้าเราลบ ความจำในปอดออกเราก็ต้องลบความจำที่เป็น เป็นเป็นเชื่อมโยงกันจากสมองลงมาที่ ที่ข้อมูลเราจะต้องลบทิ้งนะฮะเมื่อลบทิ้งแล้วมันจะไม่มีละมันก็จะจบ มันจะไม่กลับมานะฮะเพราะนั้นเราดูสมองซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวายี่สิบเอ็ดครั้ง เราดูไปจนสมองเราโล่งเรารู้สึกว่าสมองเราโล่งละตอนนี้โล่งละ นะฮะ โล่งละ หายใจเข้าเอาใหม่หายใจเข้า ขึ้นมา หายใจเข้า แล้วก็หายใจออก ค่อยๆลงมาเอามือไว้ที่หน้าอกที่ปอด ตอนนี้เราจะเอาความ รัก ความสุข ความเมตตาเข้าไปที่ปอด นะฮะ แล้วก็ ความกล้าหาญ การที่มีจิตใจที่เรา มีกล้าหาญกล้าพูดกล้าทำเวลาคนโศกเศร้านี่ไม่อยากจะทำอะไรเลยไม่มีแรงไม่มี จิตใจที่จะทำอะไรได้ เพราะนั้น การที่มีหายใจเข้า สีขาวเข้าไปในปอดมีความกล้าหาญมีความมีพลังงานที่อยากจะก้าวไปข้างหน้ามีพลังงานที่อยากจะไป ทำอะไรได้นะฮะ หายใจเข้า ไปในปอดให้มีความกล้าหาญมีมีพลังงานและความกล้าที่จะไปข้างหน้า อากาศหายใจเข้าหายใจออก จากหัวใจนี่แผ่พลังงานรัก ความสุข ความเมตตา ไปที่ปอด ไปที่ลำไส้ใหญ่ แล้วก็รู้สึกว่า ปอดเราเนี่ยเราสามารถที่จะ ลบความโศกเศร้าออกซะ ครั้งแรกไม่ได้ ครั้งต่อไปวันที่สองวันที่สามวันที่สี่วันที่ห้าทำไปทำไปทำไปจะน้อยลงทุกวัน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 แล้ววันหนึ่งเราอนุภาพของคนที่เรารัก ซึ่งจะทำให้เราโศกเศร้ามากขึ้น อยู่ข้างหน้าเรา เรามองเออ ไม่มีความโศกเศร้าแล้ว เรา สำเร็จแล้ว เราลบทิ้งไปเลย อันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ผล นะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ผล อันนี้มีปัญหาอะไรไหมครับ?